สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้ช่อง Srrha มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเรื่องของแผนที่เมืองไทยฉบับแรกมาเล่าให้ฟังกันค่ะคุณผู้ฟัง สมัยก่อนน่ะนะคะ เรายังไม่มีแผนที่ยังไม่มีเรื่องของรายละเอียดในเนื้อที่พื้นดินต่างๆ แผนที่เมืองไทยฉบับแรกเนี่ยนะคะ เริ่มมาจากแนวคิดของคนอังกฤษค่ะ ตอนนั้นคนอังกฤษต้องการทำแผนที่ ซึ่งอังกฤษเนี่ย ในช่วงรัชสมัยรัชกาลที่สี่จำเป็นต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากเอเชีย ซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรขนาดใหญ่นะคะ เพื่อที่อังกฤษจะเอามาอุดหนุนแล้วก็เกื้อกูลการปฏิวัติอุตสาหกรรมของเขา ช่วงนั้นอังกฤษเริ่มเข้ามาครอบครองอาณานิคมในเอเชีย โดยเริ่มจากอินเดียแล้วก็ศรีลังกา แต่ก็มีประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นจีน ญี่ปุ่น แล้วก็สยามเรา เขาไม่สามารถที่จะครอบครองได้ ก็เลยหันมาเกลี้ยกล่อม แล้วก็ผลักดันให้เกิดการค้าเสรีขึ้น เพื่อที่จะเปิดตลาดการค้าอย่างจริงจัง ในตอนนั้นแนวคิดเรื่องของการทำแผนที่จึงเกิดขึ้น ส่วนเบื้องหน้าเบื้องหลังของการทำแผนที่ประเทศไทยเป็นฉบับแรกเนี่ยนะคะ ไกรฤกษ์นานาเขาได้เขียนอธิบายไว้ใน หัวข้อไขปริศนาประเด็นอำพรางในประวัติศาสตร์ไทย ในหนังสือพิมพ์มติชนในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งก็มีเนื้อความเล่าไว้ว่าอังกฤษจำเป็นต้องสำรวจพื้นที่ในภูมิภาคต่างๆของอนุทวีปอินเดีย เพื่อสำรวจร่องน้ำในการเดินเรือสินค้า การรังวัดที่ดินสำหรับการวางเส้นทางรถไฟ เพื่อจะได้มาซึ่งแผนที่ทางเศรษฐกิจฉบับมาตรฐานตะวันตก ซึ่งในเอเชียก็ไม่เคยเห็นความสำคัญหรือความจำเป็นว่าจะต้องมีแผนที่ก่อนหน้าที่จะเข้ามาของคนอังกฤษเลยนะคะคุณผู้ฟัง เหตุการณ์สำคัญครั้งแรกที่อังกฤษต้องการสำรวจพื้นที่ทางบกเชื่อมต่อกับทางทะเล เพื่อทำแผนที่ขยายจากอินเดียแล้วก็พม่า ซึ่งอังกฤษเพิ่งได้ครอบครองมาใหม่ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม หรือราวปีค.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ จำเป็นต้องพาดเข้ามาในเขตแดนทางด่านพระเจดีย์สามองค์ หรือทางภาคตะวันตกของไทย ไปบรรจบกับทางทะเลในอ่าวสยาม จึงได้ทำเรื่องขออนุญาตรัฐบาลไทยในการทำแผนที่ฉบับนี้อย่างเป็นทางการ เมื่อรัชกาลที่ห้าทรงทราบเรื่องก็ทรงพระวิตกเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่ทราบเป้าหมายที่แท้จริงของรัฐบาลอังกฤษ และโครงการสำรวจพื้นที่ของต่างชาติคราวนั้น ครอบคลุมไม่เพียงแนวชายแดนที่สยามหวงแหนนะคะคุณผู้ฟัง แต่ยังก้าวล่วงเข้ามาถึงพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพแล้วก็เขตพระราชฐาน ซึ่งเป็นเขตหวงห้ามด้วย แน่นอนย่อมกระทบต่อความรู้สึกของชาวราชสำนัก แล้วก็เป็นการละลาบละล้วงเข้าไปที่พักอาศัยของเจ้านาย แล้วก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ อันเป็นสิ่งที่มิควรกระทำ แต่ว่าถ้าขัดขวางห้ามปรามไว้ ก็อาจจะกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศได้ ซึ่งตอนนั้นสยามก็มีต่อชาวอังกฤษมากกว่าชาวยุโรปชาติใดในช่วงรัชกาลที่ห้านะคะ คนอังกฤษที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงไว้วางพระราชหฤทัยมากที่สุด ตั้งแต่พระองค์ท่านเสด็จเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในสมัยนั้นก็คือ นายอาราบัส หรือเฮนรี่อาราบัส อดีตรองกงสุลอังกฤษ ผู้ที่ลาออกจากตำแหน่งรองกงสุลอังกฤษ แล้วก็มาสมัครเข้ารับราชการกับทางราชสำนักไทยนะคะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำแผนที่แล้วก็วิศวกรรมโยธามาก่อน ได้ถูกเรียกตัวเข้ามาถวายคำแนะนำว่าไทยควรจะอนุญาตให้อังกฤษสำรวจหรือไม่ สุดท้ายนายอาราบัสก็ได้ทูลแนะนำว่าควรจะอนุญาตด้วยเหตุผลที่ไทยจะได้ประโยชน์ในการสำรวจไม่น้อยไปกว่าอังกฤษ และในอนาคตอันใกล้ไทยก็จำเป็นจะต้องทำแผนที่เขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลทำนองเดียวกันอยู่แล้ว ไม่ช้าก็เร็ว นายอาราบัสยังทูลเสนอแนะต่อไปอีกว่าไหนๆรัฐบาลก็จะได้ประสานงานด้านการสำรวจแล้วก็ทำแผนที่กับผู้เชี่ยวชาญของรัฐบาลอังกฤษอยู่แล้ว ก็ได้แนะนำให้รัชกาลที่ห้าทำแผนที่เมืองไทยให้กว้างขวางขึ้นไปอีก แล้วก็ควรจะพิจารณาถึงตัวคนอังกฤษที่จะมาเข้ารับราชการเป็นลูกจ้างรัฐบาลไทยเสียในโอกาสนี้เลย ซึ่งรัชกาลที่ห้าก็ทรงเห็นด้วยกับนายอาราบัส ช่องทางที่ไทยจะดึงผู้เชี่ยวชาญการสำรวจแล้วก็ทำแผนที่ฉบับรวมทุกภูมิภาค จึงมาจากเหตุการณ์คราวที่ทำแผนที่สามเหลี่ยมของอินเดียผ่านกรุงเทพในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม นั่นเองค่ะคุณผู้ฟัง ดังนั้นคนอังกฤษจึงเข้ามารับราชการในภารกิจพิเศษกับกิจการแผนที่ในสยาม และด้วยในเวลานั้นกองทำแผนที่ของอังกฤษจากอินเดียมีกัปตันเอชฮิลเป็นหัวหน้าแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชา นายอาราบัสตระหนักว่าถึงจะชวนนายฮิลเข้ามารับราชการกับสยาม เขาก็คงไม่สมัคร เพราะเขาเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อยู่แล้ว จึงตกลงทาบทามผู้ช่วยของกัปตันฮิลก็คือนายเจมส์แมคคาที โดยให้เงินเดือนสูงเพื่อที่จะดึงดูดใจ แล้วก็มีสัญญากับแมคคาทีว่าถ้ารับราชการดีๆ ถึงเวลาออกจากราชการก็จะให้เงินบำนาญเท่าเงินเดือนที่รับเวลาจะออกมาจากราชการ นายเจมส์แมคคาทีตกปากรับคำที่จะเข้ามารับราชการในฐานะลูกจ้างรัฐบาลสยามอย่างเต็มใจ เขาคือผู้วางรากฐานวิชาการทำแผนที่ให้กับคนไทยในสมัยรัชกาลที่ห้า เป็นผู้ให้กำเนิดกรมแผนที่ของสยาม และเป็นผู้จัดทำแผนที่สยามฉบับแรกที่สมบูรณ์ที่สุด ต่อมานายเจมส์แมคคาทีก็ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนนางมีราชทินานามว่าพระวิภาคภูวดล ต่อมาในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า หรือคศหนึ่งพันแปด ร้อยแปดสิบสอง รัชกาลที่ห้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตั้งกรมแผนที่ขึ้น เพื่อฝึกหัดคนไทยให้รู้ประโยชน์ของแผนที่ โดยให้นายแมคคาทีเป็นผู้รับผิดชอบและก็สร้างโรงเรียนแผนที่ขึ้น ที่ตึกแถวสองชั้น หน้าประตูพิมานชัยศรีติดกับพระบรมมหาราชวัง เมื่อแรกตั้งกรมแผนที่นั้นคนกรุงเทพไม่ชอบเลยค่ะคุณผู้ฟัง เนื่องจากเหตุผลหลายประการ เช่น เกรงว่ารัฐบาลจะต้องการที่ดินเอกชนเพื่อก่อสร้างหน่วยงานราชการบ้าง เพื่อเอาที่ตัดถนนบ้าง และรังเกียจที่จะให้ไปรังวัดที่ดินในบ้านเรือนด้วย ในระยะเริ่มแรก นายแมคคาทีจึงออกนอกพื้นที่ไปรังวัดที่ดินและสำรวจพื้นที่ต่างจังหวัดที่อยู่นอกกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่ เพื่อที่จะสร้างผลงาน และค่อยๆทำให้ชาวสยามเห็นว่า แผนที่เป็นสิ่งจำเป็นของการมีรัฐชาติที่มีอิสระ และจะมีบทบาทอย่างยิ่งในการปรับปรุงกรุงเทพและท้องถิ่นสยามให้ทันสมัย การเติบโตของตัวเมืองและนโยบายปฏิรูปต่างๆในรัชกาลที่ห้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำถนน ทางรถไฟ รถราง วางเสาโทรเลข และก่อสร้างตึกรามบ้านเรือน จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีแบบตะวันตก และคนไทยก็จะคุ้นกันไปเอง ในปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบแปด หรือคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า รัชกาลที่ห้าโปรดเกล้าให้เจ้าหมื่นไวยวรนาถหรือเจิมแสงชูโต ยกทัพไปปราบโจรจีนฮ่อ และให้มีการทำแผนที่ร่วมไปกับกองทัพด้วย ซึ่งมีนายแมคคาทีเนี่ยค่ะเป็นหัวหน้า มีผู้ช่วยก็คือพระยามหาอำมาตยาธิบดีหรือเสงวิริยะสิริ เพื่อรวบรวมจัดการพิมพ์แผนที่เมืองไทยทั่วทั้งประเทศ ใช้เวลาจัดทำทั้งสิ้น ห้า ปีเต็มๆ พระวิภาคภูวดลหรือนายเจมส์แมคคาที ได้ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กรมแผนที่รวบรวมแผนที่ที่กรมแผนที่ทำกับแผนที่ของอังกฤษและก็ฝรั่งเศสที่มีอยู่แล้ว ขึ้นเป็นแผนที่ประเทศไทย และในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ พระวิภาคภูวดลก็ได้นำแผนที่ประเทศไทยที่รวบรวมได้นั้น เดินทางไปยังประเทศอังกฤษเพื่อจัดการพิมพ์ เป็นอันว่าแผนที่เมืองไทยได้ถูกตีพิมพ์ขึ้นเป็นฉบับแรกณกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบ แล้วก็ได้ถูกส่งกลับเมืองไทยในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ทางราชการก็ได้ใช้สืบมาจนบัดนี้เรียกว่าแผนที่เมืองไทยฉบับแมคคาทีค่ะคุณผู้ฟัง ดังนั้นแผนที่ฉบับแรกของเมืองไทยก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน ดอทคอม กรมศิลปากร ขอบคุณคุณฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ